ドキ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 君の愛がズキュンドキュン走り出し、ドキュンドキュンかけてゆくよ、こんなレースは。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Mask Carnival นะครับ ที่เคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู กันก่อนว่าตัวไหนแจกเท่าไหร่ อ่าโอเค หน้ากากทองนะครับ แพงสุด แล้วก็หน้ากากม่วง หน้ากากเอ่อหน้ากากทอง หน้ากากเหลือง เอาเรียกหน้ากากเหลืองกัน แล้วก็เขียว A K Q J สิบ อ่า มีอะไรอีกไหม Y นะครับ หนึ่งร้อย ที่เหลือก็ scatter เหมือนเดิมนะ มาดูสิ โอเค scatter สามตัว แจกแบบนี้ สามตัวขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเค อ่า ปรับ bet แป๊บ ผมจะ bet อยู่ที่เท่าไหร่ดี เอ่อ โอเค สาม นะครับ สามแล้วกัน นะ กับทุนห้าร้อยนะครับ อืม auto ไปเลย นะครับ ห้าสิบครั้ง ยังไง ยังไง รอบที่แล้วแตกดีนัก เออ เอ มา นะครับ แจ๋ว เออ เอ มาอีก คูณสาม อ่า เงียบ โอ้โห ลายนรก ลายนรกมาแล้วจบเกมทุกอย่างตลอดนะครับ เค เค อย่างนั้น คูณสอง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เออ เป็นสามจุดหกศูนย์ เค เค คิว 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 เค <laughs> นะ ยังไง สิบ เออ ถูกสุดเลย อืม คิวมา คูณสามนะครับ ยังไง ยังไงต่อ เงียบ เออ scatter มาตัวเดียวตลอดเลยอะ อืม เออ อย่างนั้น นึกว่าจะไม่แจกซะแล้ว คิว เออ คิว คิวต่อเลย คิว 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 นั้น ตลอด ลายนรก นี่ เอ คูณสอง คิวมา คิวมา นั่น จบ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง เออ นี่ มันต้องอย่างนี้ เต็มจอ อืม โห แจกมาแค่นี้ <laughs> เอ ครับ คูณสอง คิว มีอีกไหม มีอีกไหม ขอ ขอมา ตัวอะไรก็ได้ ขอให้มันได้อ่ะ เออ อย่างนั้น คูณห้า scatter ก็ได้นะ ขออะไรไม่มา เออ นั่นไง ขอปุ๊บมาปั๊บ สองตัว โอ้ ไม่ให้หรอก อืม อืม คิวคิว มีอีก อย่างนั้นแจม คูณสาม scatter หนึ่ง มาเพื่อ มาอีกหนึ่ง พร้อมกับเค เคอีกรอบ เค เค กับเจเจ มาดิ จัดมาเจ๊ เออ อย่างนั้น หน้ากากแล้วก็มาจบ scatter ก็ได้ อยากเข้า free spin ยังเลย ขอ free spin หน่อย จะเออ หน้ากากเขียว ใช้ได้อยู่ เค เค มา คิว คิว อ้าว เค ก็ได้ เจ เออ อย่างนั้น อือหือ มา เออ ไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้ถ้าแบบเราปั่นแบบ bet น้อยๆอย่างเงี้ยจะแตกไหม แต่นี่ผม bet สามบาทมันก็ได้อยู่นะ เออ ได้อยู่เหมือนกัน คิว คิว คิวอีก คิวอีก เออ อย่างนั้น โอ้โห สั่งได้ดังใจ เค เค ก็มา นะครับ เออ อืม ขอ ขอ scatter scatter อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น ขอ scatter scatter เออ อืม อืม เพิ่งมาตรงนี้ มาเพื่อ เจเจ มารัวๆ มา เจเจ คูณสี่ไปดิ อ๋อ หนึ่งจุดสามศูนย์ มันเป็นอะไร scatter ชอบมาตัวเดียวโดดๆเนี่ยนะ มา เอ คูณสี่ คูณสิบ ผมไม่ใช่คูณสิบ ตัวสิบมา <laughs> ยังเบลอเหมือนเดิม เออ อืม เออ คิวคิวมารัวๆ เต็มกระดานเลย เหลือสิบเอ็ดครั้งนะครับ สิบครั้ง อืม เงียบ อือหือ จะคุ้มทุนไหมเนี่ย เออ อย่างนั้น อย่างนั้นคิว ปั๊บ เออ อือหือ อือหือ เงียบปิด อือหือ อ่าฮะ อาจจะ อือหือ scatter มันต้องเข้า free spin ได้แล้วอ่ะ จังหวะเนี้ย น่ะ อาหามา มึงมาคนละรอบ อืม ปรับ bet แป๊บคุณผู้ชม นี่ ห้าบาท ไป auto ไปอีก ห้าสิบ ปึ้ง ยังไง เออ มา ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โอ้โห เออ เจเจ เจเจ เออ คิวคิวมา มา โอ้โห เออ สวย ขอคอมโบสวยๆ อย่างงั้น อย่างงั้น อย่างงั้นทำดี ทำดี เออ ไป ไปต่อ ไปต่อ ยังไง เออ เออ อีก อ้าว โอ้ย <laughs> เซ็งเลย ไม่คุ้มทุนเลย สวยสวยวายมา จัดมาสวยๆ เออ อย่างงั้น หน้ากากพร้อม ตัวแพง เสียงหลง ตัวแพงเสียงหลงเลย เจเจกับ เอ เอ แล้วก็ วาย นะครับ มาเจเจต่อ คูณสาม เออ เจ สิบห้าบาท ยี่สิบเอ็ด ได้อยู่ สเกเตอร์มา สเกเตอร์มา ขออีกตัว ขออีกตัว มึงต้องมาแล้ว มึงมาหลายรอบแล้ว มึงมาหลายรอบแล้ว เออ อย่างนั้น แชม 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 แชมไปเลย <laughs> เออ free spin สิบครั้ง มาสี่ตัวนี่น่าจะได้สิบสองนะครับนะเกม <coughs> ไป สิบ มาไม่มาตัวถูก นั่น เคเคมาอีกสาม คูณหก อืม อืม เข้า free spin แล้วตัวคูณจะไม่รีนะครับ เกมนี้นะ นี่หน้ากากเขียว แพงอยู่ แพงอยู่ คิวคิวไปอีก เออ คูณสิบ นี่สวยงามเท่าไหร่ แปดสิบหก อีกหกครั้ง มาขอสวยๆ ขอสวยๆ จัดมา จัดมาให้หน่อย เออ นี่สิบ <laughs> คูณสิบสอง มา มาทีก็มาตัวถูกถูกนะ เนี่ย นี่คือเกมนี้นี่ขึ้นหิ้งเกมในดวงใจนะครับ คูณสิบสี่มาหน้ากากม่วง ม่วงมาสี่อัน คูณสิบหก เท่าไหร่ เออ บิ๊กวิน หัวใจจะวาย หนึ่งร้อยสองบาท นะครับ บิ๊กวิน มาครั้งสุดท้าย อ่า อ่า นี่คือเข้า free spin นะครับ นะ ร้อยเก้าสิบแปดบาท อย่าไปบอกใครนะครับ แต่มันก็ได้อยู่แหละนะ ได้อยู่ เออ เจเจคูณสอง อืม สิบ อยากได้หน้ากากแพงอ่ะ ตัวตัวหน้ากากแพงๆอ่ะ ขอมาแบบ ขอมาแบบสวยๆอ่ะ แจ่มๆเรียงกันอย่างเงี้ย ปึ้งนี่อ่ะ มาสอง อืม เสียดายนะครับ ไม่มีวายมาเชื่อม ปึ้ง เออ เค มีอีกไหม เออ อย่างนั้น ขอคอมโบสวยๆ คอมโบสวยๆ เออ เจเจกับเคเคนะ อืม อืม จะไง scatter เออ เค อืม สิบอืมสวย สิบคิว มา ขอดีๆ ขอดีๆ scatter มาอีกหนึ่ง อาหาเงียบ อือหือ อือหือ Q แจม ปึ้ง Q อีกคูณสองไปดิ คูณสาม เค เค มา คูณสี่ อ๋อ scatter มา มาตัวเดียวอย่ามานะ ขอร้อง please อย่ามา ถ้าจะมาเอาเพื่อนมาด้วยอีกสักสองสามตัว เออ Q อืม อืม นี่ มาตัวเดียว เออ พร้อมกับ K Q Q แล้วอะไรต่อ เออ อ๋อ อ๋อ K ไม่มีตัวเชื่อม A มา มานับหนึ่งใหม่ คูณสาม อืม อืม นี่ K เรียงเรียงเลย <laughs> เอาไปสี่ K นะครับ นี่ Q โอ้โห โอ้โห จะได้กำไรไหม เงียบ เงียบ อ่า โอ้ มา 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 scatter มาอีกหนึ่ง เออ อย่างนั้น รอบสองไปดิ นี่ จัดไป จัดไป เออ รอบนี้ขอสวยๆ นี่ ลายพร้อมหน้ากากที่เกือบจะแพง อืม เออ ยังไง นี่ คูณหก มาอีกไหม เออ เออ นี่ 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 ตัวแพง ตัวแพงเลย คูณแปด อีกห้าครั้ง มา ขอสวยๆ โอ้โห เออ นี่ สีม่วงก็ได้ ได้อยู่ ได้เหมือนกัน คูณสิบ เออ อย่างนั้น สีเขียวพร้อม อ่า สิบ มาต่อ ต่อ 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 คูณสิบสี่ เออ นี่ โอ้โห สวย สวย สวยเลย สวยเลย ไปต่อ โอ้โห เออ คูณสิบหกนะครับ แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ตะกี้ มา เค คูณสิบแปด แปดสิบแล้วนะ ไปต่อยาวๆ เออ อย่างนั้น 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 เออ นี่ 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 เค เค คูณยี่สิบสองนะครับ นี่ เออ แจม อื้อหือ ไป โอ้ เออ โอ้โห ยังได้นะ ยังได้ <laughs> ผมคิดว่ามันจะหลุดแล้วนะ บิ๊กวินครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เกิดมาสวย นี่ mega win mega win นะ สองร้อยแล้ว สองร้อยแล้ว ไป super mega win หน้ากากนี้นะออกยากออกเย็นนะครับ สามร้อยเท่าไหร่ปึ๊บสี่ร้อยสี่สิบสองนะครับ สุดยอด อืมเหลือสองครั้ง นี่หน้ากากม่วงสามสิบสองคูณยี่สิบแปดคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะ แนะนำเลย อันเนี้ยถ้าจะมาเล่นปั้นทุนนะครับ เกมนี้เลย เทศกาลหน้ากากบิ๊กวินไปอีกรอบนึง สวยงาม เท่าไหร่ นี่ mega win ไปอีกดีสองร้อยเท่าไหร่ เท่าไหร่ นี่สองสองสองเป็นยังไงอ่ะ เออมันจัดบิ๊กน้อยไป เออ จัดไปอีก โอ้โหคูณสามสี่ คูณสามสี่ครับ ปึ้งสามสิบสองมีไหม เออ อ่ะ โอเคครบสิบครั้งนะครับ มาคะแนนรวมเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์นะครับ สุดยอดเหลือแปดครั้งอ่ะหมุนไปเลย ปึ้ง ปึ้ง scatter หนึ่งตัว ปึ้ง เงียบกริบ ปึ้ง อ่าสี่สาม อืมคือมันแตก มันแตกสองครั้งนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแจกแล้วนะ อืมจะเห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยแจกละแบบว่ากูให้มึงไปแล้วอ่ะ นะ เอ เอ คิว คิว นะครับ คูณสามไป เอ เอ มาอีก เออ นี่ เอ เอ ไปอีกสักทีคูณห้าอ้าว มาอีกที ยังไง นี่ <laughs> มาแต่ เอ อ่ะ นี่นะเออ อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้นแจม สวย บิ๊กวิน หน้ากาก อ่า อะไรนะ หน้ากากม่วงนะครับ เสือดาว แบล็คแพนเทอร์ พิชาร่า ฝ่าบาท ร้อยห้าบาทนะครับ สุดยอด นะ ยังไงดี ไปต่อครับ ปรับทุนสิบบาท ปึ้ง อ่า ปึ้ง อีกสักสิบครั้ง ยังไงดี อืม สิบครั้งเลย มา scatter ปึ้ง หน้ากากเขียวพร้อมวายนะครับ อ่า สวย ปึ้ง เออ อย่างนี้ อย่างนี้ มาต้อง combo ละ เออ สวยๆ จัดไปยาวๆ ขออีก นะขอเมื่อไหร่ ไม่เคยจะให้กันเลยอาหารเงียบ โอ้โห เงียบ อือหือ เออ อย่างนั้น สวย เจเจน่ะ เออ เออ หน้ากากพร้อมคิวคิวและเอเอ มาครับ จบไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ผมต้องพักก่อนแล้วเพราะว่ามันแจกเยอะแล้ว ถ้าปั่นต่อนี่คิดว่า ไม่น่าจะได้แล้วนะครับนะ สรุปก็คือเข้า free spin ไปสองครั้งนะครับ ทำยอดมาได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหกจุด สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ มี bet สิบบาทไปด้วยสิบครั้งนะ ก็ได้มันนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ หรือว่าใครมีเทคนิคการ ปั่นแบบใหม่ๆก็แนะนำผมได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ